วันนี้ที่ห้องประชุมอำเภอเมืองยะลา พัฒนรัฐ สุขเจริญ จังหวัดยะลา สมเด็จเจ้าฟ้า กรมพระศรีสวางควัฒน วรขัตติยราชนารี โปรดให้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เชิญถุงยังชีพพระราชทานจำนวน 500 ชุด ไปมอบแก่ประชาชนผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดยะลา โดยมีนายสุพจน์ รอดเรือง ณ หนองคาย ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเป็นประธานในพิธี มอบถุงยังชีพพระราชทานแก่ผู้นำชุมชน สำหรับนำไปมอบให้ผู้ที่ได้รับผลกระทบในพื้นที่ต่างๆ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจและบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น สำหรับจังหวัดยะลา ได้รับผลกระทบจากอิทธิพลของลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ ที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ ส่งผลให้เกิดมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่ ตั้งแต่วันที่ 18 ธันวาคม 2565 เป็นต้นมา มีพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบรวม 8 อำเภอ 56 ตำบล 316 หมู่บ้าน 15 ชุมชน มีผู้ประสบภัยกว่า 18,000 ครัวเรือน ในเบื้องต้น จังหวัดยะลาได้ร่วมกับส่วนราชการ หน่วยงาน ทั้งในระดับจังหวัด อำเภอ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ ตลอดจนกำลังตำรวจ ทหาร อาสา และภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ช่วยเหลือดูแลความปลอดภัย และมอบถุงยังชีพ น้ำดื่มให้กับประชาชนที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่ต่างๆ ซึ่งประชาชนที่ได้รับพระกรุณาธิคุณในวันนี้ ต่างปลื้มปิติเป็นล้นพ้น